นอกจากนั้นนะครับพระประเพณียิวนะครับจะมีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเทศกาลเป่าเสียงแตรและมีการถกเถียงเกี่ยวกับประเพณีเป็นประเพณีนะครับฟังดี
So there is something going during the Jewish tradition, and there is uh, many argument during the, the festival.
นะครับเขาจะมีประเพณีที่บอกว่าระหว่างเทศกาลเป่าเสียงแตรกับเทศกาลลบมลทินบาปนะครับพระเจ้าบนสวรรค์จะเปิดหนังสืออยู่สามเล่ม
So they said like uh, the, during the first day of the festival and in during this ten day, God will open this three book in heaven.
ประหลาดมากเลยเหมือนที่ผมสอนเลย
That is <laughs> quite surprising.
หนังสือเล่มแรกคือหนังสือชีวิตของคนเลว
So the first one is the book of the life of the rich people.
นี่ประเพณียิวนะไม่ใช่คัมภีร์นะผมเล่าให้ฟังสนุกสนุกอันที่สองหนังสือชีวิตแห่งคนชอบธรรม
So the second one is the book of life of the righteous.
อันที่สามคือหนังสือแห่งชีวิตของคนที่อยู่ระหว่างสองประเภท
So the third one will be of life between of these two types as above.
ตอนนี้ท่านยกมือถือขึ้นมากดดูเช็คชื่อดูนะครับว่าชื่อท่านอยู่เล่มไหน
So you can maybe check whether your name in which book in these three book.
หลายคนนี่นะครับตกอยู่ในหนังสือคนเลว
Many, many people here in the first book in the rich people.
แต่คริสเตียนส่วนมากตกอยู่ในหนังสือเล่มที่สามคือระหว่างคนเลวและคนชอบธรรม
But most of Christian will be in the book of life between the, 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 the righteous and the rich one.
เทศ เทศกาลเป่าเสียงแตรเป็นวันเริ่มต้นของความบริสุทธิ์สูงสุด
So um, the first day of uh, the festival of trumpet, trumpeting, it will be the mark at the beginning of the most holy day.
ตลอดสิบวันนะครับธรรมเนียมยิวจะบอกว่าพระเจ้าจะพยายามดูว่าคนไหนควรจะชื่ออยู่เล่มไหน
So during this ten day, God will consider whether you will be in which book.
จะลบชื่อท่านออกจากเล่มคนชั่วมาเป็นคนชอบธรรมหรือเปล่า
Whether will uh, just unlist the name of um, the rich guy will be or to the, the righteous one.
แล้วเขาบอกว่าเป็นเวลาที่ซาตานจะล่อลวงคนเยอะที่สุด
And will this during the time the Satan will try to tempt many people.
ผมว่าก็เป็นไปได้
So I think it's possible.
เพราะว่าพระคัมภีร์เขียนไปเพียบเลย
Because uh, we can see uh, ma- ma- many, many Bible was mentioned about it.
สดุดีหกสิบเก้าข้อยี่สิบแปดบอกว่าขอให้เขาถูกลบเสียจากทะเบียนผู้มีชีวิต
So in Psalm twenty-six, uh, sixty-nine, twenty-eight, may the Lord blot out the book of life and not be listed with the righteous.
นะครับหนังสือทะเบียนในสมัยกรีกเนี่ยคือคนตายก็จะอยู่เล่มหนึ่งคนที่เป็นก็อยู่เล่มหนึ่ง
So in Greek, like um, uh, in Greek, the for die people we in in one book and the not uh, in the life people will be in one book.
พระคัมภีร์บอกว่าอยากให้เขาขึ้นทะเบียนในหมู่ผู้ชอบธรรม
So in Bible said that don't um will not to be listed in the righteous.
อพยพสามสิบสอง สามสิบสองถึงสามสิบสามนะครับพระคัมภีร์บอกว่าขอทรงลบชื่อของข้าพระองค์เสียจากทะเบียนที่พระองค์ทรงจดไว้ถ้าถ้าหาไม่ขอพระองค์ยกโทษบาปข้าพระองค์ถ้าหาไม่ขอพระองค์ลบชื่อข้าพเจ้าเสียจากทะเบียนที่พระองค์ทรงจดไว้พระองค์จดไว้ด้วย
So in Exodus thirty-two, thirty-two, but now please forgive their sin, but if not, then blot me out from the book you have written.
และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า
And the Lord replied to Moses,
ผู้ใดทำบาปต่อเรา
Who has sinned against me,
เราจะลบชื่อผู้นั้นเสียจากทะเบียนของเรา
I will blot out from my book.
กลัวดิ
Are you scared?
เห็นไหมว่ามันมีการจดชื่อ
You can see that uh, they have the written book.
ก็ไม่แน่นะครับ เด็กคนไหนที่คุยกันในที่ประชุมนมัสการแล้วรบกวนคนอื่น
I'm not sure that if you um like if like for some kid that keep talking during the sermon time,
ไม่ยำเกรงพระเจ้า
you're not really afraid of the Lord.
พระเจ้าจะลบชื่อหนูออกจากทะเบียนแห่งชีวิต
God might blot out your name from His book.
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าขนาดไหนแต่ท่านก็ไม่ควรจะคุยนะฮะ
Um, I don't know what, how serious, but I think you need to be respect and show um, and afraid of the Lord.
เด็กนี่นะครับมีเล่ห์เหลี่ยมตั้งแต่หกเดือน
And you can see like from the kid, like they quite um smart from six months.
เด็กคิดได้ครับ
They can they can really think.
วิวรณ์บทที่สามข้อที่ห้านะครับบอกว่าไงครับถ้าใครนะครับมีชัยชนะผู้นั้นจะสวมเสื้อสีขาวฟังดีและเราจะไม่ลบชื่อผู้นั้นออกจากหนังสือแห่งชีวิต
So in Revelation three, um, five, the one who victorious will, like him, be dressed in white. I will never blot out the name of that person from the book of life.
วิวรณ์ยี่สิบ สิบสองบอกว่าข้าพเจ้าเห็นบรรดาผู้ที่ตายแล้วทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ยืนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและหนังสือต่างๆหมายว่ามีหลายเล่มจริงไหมหนังสือต่างๆเปิดออกหนังสือม้วนหนึ่งก็เปิดออกด้วยคือหนังสือแห่งชีวิตและผู้ที่ตายไปแล้วถูกพิพากษาตามข้อความที่ถูกจารึกบันทึกไว้ทุกอย่างที่ท่านทำ
In Revelation twenty twelve, and I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the book, the books were open. Another book was open, which is the, uh, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done as recorded in the books.
คนยิวเชื่อว่าสิบวันเป็นวันแห่งความวุ่นวายของการลบการเขียนการลบการเขียนชื่อของคนต่างๆที่อยู่ในอิสราเอลว่าจะอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตหรือว่าจะไม่อยู่ในหนังสือแห่งชีวิต
Jewish believe that um, these ten days that are the time that God to write or remove the person name from the book.
และเขาเชื่อว่าในเทศกาลนี้นะครับถ้าเป่าเสียงแตรเสียงแตรทำให้ซาตานสับสนเขาเลยเป่ากันใหญ่เลยมีการเป่าเป็นร้อยๆอันเลยในเทศกาลรอชรอชฮาชานา
And they also believe that during this time, if they blow the horn, the trumpet, they we can confuse the Satan as well.
ครับนอกจากนี้นะครับในเทศกาลนี้นะครับยังมีการทำอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Tashlich
Uh, they also like uh, the tradition to, uh, in during this festival is Tashlich.
เป็นเทศกาลที่คนจะไปแม่น้ำนะครับแล้วก็เอาขนมปังไร้เชื้อไปโยนในแม่น้ำเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการโยนความบาปลงไปในแม่น้ำ
It's this festival, people will go to the river and take the unleavened bread, throw into the river, and they believe that the bread was the symbol of the sin, and throw it into the river is the forgiveness.
ความบาปก็คือความบาป
Sin is sin.
นะครับการการตัดมันไม่มียากไม่มีง่ายมีแต่ทำกับไม่ทำ
There is no difficult or easy, but it, whether you decide to do it or not.
ร้องไห้มากก็ไม่ได้แปลว่าเลิก
Even you really cry out, but it doesn't mean that you uh, repent from your sin.
หลายคนก็เลิกได้แม้ไม่ต้องร้องไห้
Some people that can repent from the sin even they didn't cry.
เทศกาลนี้มาจากพระธรรมมีคาบทที่เจ็ดข้อสิบแปด สิบเก้านะครับบอกว่าพระองค์จะทรงหันกลับมาอีกพระองค์จะทรงเมตตาเราทั้งหลายพระองค์จะทรงเหยียบความชั่วช้าของเราพระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งหลายของเราไปในที่ลึกของทะเล
So in Micah seven eighteen um, and nineteen, and you will again have compassion to us on us. You will tread our sin underfoot and hurl all our iniquity into the depth of the sea.
นะครับพี่น้องต้องเหวี่ยงความบาปออกไปในช่วงสิบวันนี้
You need to throw all your sin to the sea.
ไม่งั้นชื่อท่านจะถูกลบออกไป
If you didn't do this, you uh, God might remove your name.
พี่น้องฟังผมดีๆนะครับปัจจุบันแต่ละคนนี่นะครับชื่อของท่านนะครับมีชื่อจดกับไม่มีชื่อจด
Listen carefully. Your name here now like will have the name written on the book, and some people didn't have the name written on the book.
บางคน ที่ฟังนั่งฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับ
Some people that listen me now, listening to me now,
ท่านไม่มีชื่ออยู่
you didn't have the name in the book of life.
หลายคนข้างๆชีวิตท่านก็มั่นใจว่าท่านไม่มีชื่อ
Or also like the people like nearby you also will, didn't have the name in the book.
ตอนสอบเอ็นทรานนี่นะครับผมก็มีทั้งห้องผมเนี่ยก็สอบเป็นไทยเป็นห้องที่เป็นห้องพิเศษนะครับแล้วก็ทุกคนก็ขยันเรียนมากๆเลยแต่ว่ามีบางคนเนี่ยที่ทุกคนเป็นห่วงมากเลยว่าจะมีชื่อในมหาวิทยาลัยหรือเปล่าเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาอยู่ในระดับของการสอบที่ตกตลอด
It's like in doing that I'm studying and, and um, prepare for the entrance exam. And in my class, uh, uh, everyone, most of most of us as a super student, but we have one person that we really concern.
ไม่มีใครกังวลว่าไอ้คนที่สอบได้ที่หนึ่งตลอดมันจะสอบติดหรือเปล่า
We, we never concern like the top student whether we'll have the name or not.
แต่ทุกคนถามเพราะทุกคนติดกันหมดแล้วนะครับเพราะผมติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเขาก็ถามกันว่าเพื่อนคนนี้สอบคณะอะไรติด
Um, like all my class can entrance to the university, and then we have the question to um, our friend, this friend that we um, which faculty that he can entrance in.
เพราะว่าประวัติที่ผ่านมามักจะสอบตกตลอด
Because we can see from the history um, of, ed- of his education that he always fail.
ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ทุกคนเป็นห่วง
If you are the Christian that everyone is concerned about you,
โบสถ์ไม่มา
you we didn't see you come to church.
แคร์ไม่เห็น
We didn't see you in the care group.
ท่านจะเป็นคนคนนี้ก็ได้
You might be the person that people really concerned about you.
บางคนในโบสถ์ผมดูแล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะมีชื่อบนสวรรค์หรือเปล่า
I some people that I see uh, in the church, I also not sure whether we have the name in the book of life or not.
ท่าน ท่านต้องไปแม่น้ำแล้วโยนเขวี้ยงบาปทิ้งลงไปในแม่น้ำ
You need to go to the river and throwing the sin.
คือท่านจะไม่เห็นมันอีกจะไม่มีทางได้ทำมันอีก
You You will repent from the sin and you will never do it again.
ถ้ามันทำให้ท่านทำบาปเรื่อยๆนะครับ โยนมันทิ้งไปเลย
If the thing that make you um, to sin against God, just throw it away.
บางคนได้ฟังเรื่อง masturbation นะครับ แล้วท่านยังมีหน้าไปทำ masturbation อีกนะครับ
And like some uh, for that you listen to the masturbation and you still do it, this sin.
ชื่อท่านอาจจะถูกลบไปแล้วก็ได้
Your name might be removed from the book of life.
ถ้าท่านเคยนินทานะครับ แล้วท่านกลับใจแล้วท่านไปนินทานะครับ ชื่อท่านอาจจะถูกลบไปแล้วก็ได้
Or if you have the gossip sin and then you, uh, you went back to do it again, your name might remove from the book of life.
ท่านต้องเคลี้ยงบาปออกไป
You need to throw in your sin
ในเวลาแค่สิบวัน
in these ten days.
ในสมัยที่ผมเป็นนักศึกษานี่นะครับ มันเป็นยุคของพิมพ์ดีด
And when I was studying is the, the day that we used the typewriter.
นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีเรื่องที่โหดร้ายมากก็คือพิมพ์พิมพ์ทั้งแผ่นแล้วดันพิมพ์ผิด
It's like when you already started to type and then they have one word that is wrong.
ผมอยู่ในสมัยที่ยังไม่มีปรินเตอร์เลยนะฮะ มีปรินเตอร์ใช้โปรแกรม ซี ยู Word เลยพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่สำคัญครับสำคัญมากๆ เขาเรียกว่า liquid paper
In my time, like there is no printer. So in the my time that we have like one thing very important item is the liquid paper.
พอพิมพ์เสร็จนี่นะครับ ก็เอา liquid paper ป้าย
So when you type wrong and then you use the liquid paper,
แล้วก็เป่า
and then you need to blow a little bit,
แล้วมันแล้วมันก็แห้ง
and this will dry.
นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ทับลงไปใหม่
And then you can just overtype it.
พี่น้องบางคนนี่นะครับ ทูตสวรรค์เตรียม liquid paper เลยโหลๆเลย
Some people <laughs> here, the angel already prepare uh, the dozens of liquid paper.
มันจะเอายังไงกันแน่
So the angel don't know like how you decide to live your life.
พอท่านทำบาปนะก็ liquid paper ป้าย
It's like when you sin and then you use the liquid paper to erase it.
ทูตสวรรค์ก็เป่าให้แห้ง
And then the angels blow it.
แล้วอยู่ดีนะครับ ก็ต้องลบชื่อท่านทิ้งอีกแล้ว
And then need to remove your name again.
แล้วก็พิมพ์อีก
And then need to type your name again.
แล้วก็ลบอีก
And then erase it again.
บนกระดาษนะครับ มีภูเขาเจ็ดชั้นอยู่ก็คือชื่อท่านเนี่ย
<laughs> And then on the paper, we have many layers of the liquid paper.
พี่น้องจะเอาอย่างไงเอาสักทาง
You need to decide how to live your life.
ท่านต้องเคว้งความบาปทิ้ง
You need to throw in your sin
โยนลงไปในแม่น้ำ
and throw in the river.
อย่ามาอ้างอะไรอีกว่าจะทำ
You don't just have the excuse that you don't want to do it.
ยอมตายต่อตัวเอง
You need to die to yourself.
ต่อมานี้นะครับ ในประเพณีของเทศกาลรอชฮาชานานี่นะครับ รับบียิวจะสอนและเน้นเรื่องการฟื้นจากความตาย
In the tradition of Rosh Hashanah, that the Jewish rabbi will teach about the resurrection.
เขาจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการฟื้นจากความตาย
They will have like the, the principle to link and to teach about the resurrection.
หลุมศพของชาวยิวนะครับจะมีการแตะแปะแกะรูปของเขาสัตว์ไว้ที่หลุม
The grave of the Jew that you can see the grave are crafted
เพราะเขาเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะฟื้นจากความตายขึ้นมา
because they believe that they will be the part of the resurrection.
เปาโลก็ได้เชื่อเรื่องนี้ในกิจการ ยี่สิบสาม ข้อที่หกนะครับ เปาโลนะครับเห็นมีซาดูสีซึ่งไม่เชื่อเรื่องฟื้น ฟาริสีเชื่อเรื่องฟื้นจึงร้องขึ้นต่อหน้าที่ประชุมว่าข้าพเจ้าเป็นฟาริสีและเป็นบุตรชายของฟาริสีข้าพเจ้าถูกพิจารณาพิพากษานี้ก็เพราะเรื่องความหวังการเป็นขึ้นมาจากความตายต้องการให้สองคนเขาแตกเขาเขาทะเลาะกัน
In Jewish faith, Paul, the re- resurrection was something that he understood very well, that we can see from Act twenty-three six. Um, then Paul, knowing that some of them were Sadducee and then other Pharisee, called out in the Sanhedrin, "My brother, I am a Pharisee, descendant from Pharisee. I stand on the trial because of the hope of the resurrection of death."
หมายว่าในเทศกาลนี้เป็นเรื่องของวันสุดท้ายเป็นการเป่าเสียงแตรและคนจะฟื้นขึ้นจากความตายเข้ามาสู่การพิพากษาในวัน Atonement หรือวันลบมลทินบาป
So this is like um, that reflect on the last day that of the idea of resurrection, that that people will resurrection again.
ธรรมเนียมธรรมเนียมยิวได้สอนเราอย่างชัดเจนนะครับอธิบายเป็นภาพเหมือนกับหลักฐานซ้อนกับข้อความในพระวจนะเพื่อเราจะฟันธงได้ชัดเจนว่าจริงๆพระเจ้าต้องการสื่อสารความหมายอะไรกับเรากันแน่เราจะอ่านจากพระคัมภีร์เราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเรามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมหรือประเพณียิวเพื่อจะยืนยันข้อความในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้านะครับซ่อนพิธีกรรมเหล่านี้เพื่อยืนยันว่าข้อความในพระวจนะนั้นสอดคล้องและเป็นจริง
So like in um, Jewish uh, tr- festival, like have the truth that um, have the intersection with the, the Bible, and that is what that God want out to communicate um, uh, for about for for the truth of life.
เราต้องเข้าใจนะครับว่าเปาโลเป็นคนที่เข้าใจวัฒนธรรมชาวยิวที่ดีที่สุด
So we need to understand that Paul really understood Jewish um, tra- tradition very well.
ฟิลิปปี สามห้า นะครับบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าเกิดแปดวันก็เข้าสุนัตข้าพเจ้าเป็นชนชาติอิสราเอลตระกูลเบนยามินที่ไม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 ่ทรยศกับดาวิดเป็นชนชาติฮีบรูเกิดจากฮีบรูเป็นพระราชบัญญัติก็อยู่ในคณะฟาริสี
So in Philippine, uh, Philippians three, um, four to seven, true, I myself have the reason for such confidence. If someone else think that they have reason to put confidence in the flesh, I have more. Circumcised on the eighth, the, the, the eighth, eighth day of the people of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrew, is record of the law, a Pharisee, as for zeal, persecuting the church, as for the righteous based on the law, flawless.
นะครับเปาโลเป็นคนที่เข้าใจวัฒนธรรมการสอนในเทศกาลเป่าเสียงแตรเรื่องการฟื้นจากความตายมากๆแล้วเปาโลก็ยังมาสอนซ้ำในพระวจนะพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับบอกว่าข้าพเจ้ามีความลึกลับจะบอกแก่ท่านคือพวกเราจะไม่ล่วงหลับไปหมดจะถูกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่หมดในช่วงขณะเดียวพริบตาเดียวเมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้ายเพราะว่าจะมีเสียงแตรเห็นไหมมีแตรครั้งสุดท้ายที่เป่าเสียงแตรแล้วเปาโลพูดมาจากมุมมองที่ผ่านเทศกาลรอส ฮาชาน่ามากี่ปี เขาเข้าใจวัฒนธรรมยิวว่าเมื่อมีการเป่าเสียงแตรจะมีการสอนเรื่องการฟื้นจากความตาย และพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกว่าเมื่อมีการเป่าเสียงแตรคนที่ตายจะฟื้นขึ้นมาจากความเปื่อยเน่า เราทั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่พี่น้องเห็นไหมว่าเปาโลเข้าใจเทศกาลยิว แล้วเปาโลก็สอนออกมาบอกว่าเมื่อมีการเป่าเสียงแตรก็จะมีคนตายฟื้นมาสอดคล้องกับสิ่งที่รับบียิวสอนในเทศกาลอย่างชัดเจน
This Paul is a true Hebrew and he really understand about Jewish uh, tradition. So he have been through the, the festival of, of trumpeting and then also taught this ceremony that you can see as First Corinthians uh, fifteen um, fifty-one. Listen, I tell you a mystery. I will not all sleep, but all will be changed in a flash and in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable and will be changed. And for the perishable must clothe itself uh, with the imperishable, and the mortal with immortality.
ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบหกบอกว่าและองค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะเสด็จมาในสวรรค์ด้วยเสียงกู่ร้อง ด้วยสำเนียงเทพดีและด้วยอะไรครับ จะมีเสียงโอ้เป็นเสียงคนกู่ร้องที่เป็นทูตสวรรค์แล้วจะมีเสียงแตรของพระเจ้าเห็นไหมจะมีเสียงแตรด้วย เทศกาลเสียงแตรจะมีเสียงแตรแล้วมันสอดคล้องกันเลยพอมีเสียงแตรมีอะไรเกิดขึ้น คนทั้งปวงที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมา
In First uh, Thessalonians um, sixteen, for the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the angel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
ข้อสิบหก หมายว่าไงครับเทศกาลเป่าเสียงแตรสอดคล้องกับการฟื้นจากความตายการถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์เป็นร่างของการ rapture หรือการถูกรับโดยพระเยซูนะครับเพราะฉะนั้นคำสอนตรงนี้นะครับเป็นมุมมองที่สอดคล้องกับประเพณีอย่างแยกไม่ออก
So like um, we can see that um, the festival of trumpeting is really um, consistent with the, the, the resurrection. So we really cannot separate these two from each other.
เราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าเทศกาลเป่าเสียงแตรนะครับเป็นภาพของการฟื้นจากความตายและเป็นการรับเจ้าสาวไป ปกติมุมมองนี้นะครับมีมุมมองอยู่สามอัน
So we can see that the trumpet festival is a prophecy, is a picture of the bride's reception.
นะครับมี pre-tribulation mid-tribulation และ post-tribulation
So there are three perspectives here, the rapture perspective. So they are pre-tribulation, mid-tribulation, and post-tribulation.
เราพอจะเห็นได้แล้วนะครับว่าประเพณียิวที่ถูกซ่อนไว้ในวัฒนธรรมนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่สอนในพระคัมภีร์อย่างแยกไม่ออก เพราะฉะนั้นหลายครั้งนี่นะครับการที่จะฟันธงเรื่องนี้นะครับเรื่องของการ rapture รับก่อนรับหลังรับอะไรนี่นะครับผมเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับที่เป็นพระวจนะที่เป็นธรรมเนียมยิวนะครับอาจจะเป็นตัวยืนยันและฟันธงเราได้ก็ได้นะครับว่ามันสอดคล้องแล้วสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปในในสัปดาห์หน้านะครับคือประเพณีในเรื่องการแต่งงาน
So we can see that um, the, the, the what that is has hidden in the festival of Jewish is really um, re- uh, really related to, really in line with what that Bible says. And um, so next that I will share with you more about um, Jews marriage.
ขอจั่วหัวไว้นิดนึงนะครับ ในพระวจนะพระเจ้านะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสามสิบพี่น้องฟังดีนะ ผมพยายามจะเชื่อมโยงให้ท่านเห็นว่าการที่เราเข้าใจวัฒนธรรมยิว จะทำให้เราเข้าใจพระวจนะพระเจ้าลึกซึ้งขึ้น เพราะว่าเรื่องพวกนี้นะครับมีเฉพาะคนยิวที่เข้าใจลึกกว่าเรานะครับวัฒนธรรมบางอย่างที่ทำเนี่ยมันมีความลึกซึ้งมากกว่าที่เราเข้าใจ
So I want to maybe um, pre- preview with you with this um, Ephesus five thirty-one, and then you can see that how um, the Jewish festival is really uh, can help us to understand like the truths in the Bible.
เปาโลได้ขึ้นในเอเฟซัสห้า สามสิบเอ็ดบอกว่าเพราะเหตุนี้ผู้ชายจะจากบิดามารดาเขาไปผูกพันกับภรรยา แล้วเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้พูดถึงเรื่องการแต่งงาน
So in um, Ephesus five thirty-one, for this reason, a man will leave his father and a mother that will be united to his wife.
แล้วตอนนี้พูดมาเพื่ออะไรพี่ต้องฟังผมดีๆนะ ข้อสามสิบสองบอกว่าข้อนี้เป็นข้อลึกลับที่สำคัญมันลึกลับก็คือมันดูเหมือนมันไม่เคลียร์มันไม่เปิดเผยมันไม่ถูกฟันธง
So in thirty-two, this is a profound mystery.
แต่ข้าพเจ้าพูดถึงพระคริสต์กับคริสตจักรหมายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระเยซูจะทำอะไรกับคริสตจักรนี้นะครับมันสอดคล้องกับประเพณีการแต่งงานของชาวยิว
And um, I'm talking about the Christ and the church, meaning that the relationship between Christ and church is will be reflect um, or that have the hidden truth in Jew marriage.
เปาโลได้เชื่อมโยงประเพณีการแต่งงานโบราณนะครับกับของพระคริสต์ที่ที่คนยิวทำกันนะครับมีรายละเอียดเยอะมากกับพระคริสต์และคริสตจักรแล้วบอกว่านี่เป็นข้อลับลึกลับ
Paul had linked the ancient wedding um, Jews uh, tradition with uh, the relationship between Christ and church, and say it's a very important mystery. And Paul knew that God had hiding something in this culture.
ทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่าเปาโลบอกว่าเป็นข้อลึกลับเพราะว่าปัจจุบันมีการถกเถียงกันเหรอ pre-tribulation mid-tribulation post-tribulation รับก่อนรับกลางรับหลังเต็มไปหมดเลยนะครับเปาโลบอกว่าการแต่งงานเนี่ยการรับเป็นกายเดียวกันนี่นะครับนี่เป็นข้อลึกลับและเป็นตัวฟันธงและคนที่เข้าใจคือใครฮะคนคนคนที่เข้าใจคือใครฮะการแต่งงานที่เปาโลหมายถึงของอะไรของคนยิวไงแบบว่าการประเพณีการแต่งงานคนยิวเป็นตัวฟันธงเรื่องนี้เลยว่ามันจะมันจะ pre ก่อนมันจะ post มันจะ mid อะไรเงี้ยเพราะไงไหมเพราะมันเป็นข้อลึกลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ในเรื่องความสัมพันธ์ของพระคริสต์กับคริสตจักรหมายว่าประเพณีเป็นตัวฟันธงท่านไม่เข้าใจวัฒนธรรมชาวยิวไงท่านก็เลยไม่เข้าใจพระวจนะก็เลยเดากันไปบางทีก็ไปไปทำอะไรเต็มไปหมดผมก็ไม่ได้ห้ามเลยนะครับก็ดีเราก็ไปเตรียมอะไรไปด้วยเราก็เราก็รอบคอบนี่นะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นตัวทำให้ท่านมั่นใจและฟันธงได้เลยว่าพระเจ้าน่าจะทำยังไงกับเจ้าสาวของพระองค์จริงๆซึ่งน่าจะสอดคล้องกับประเพณีการแต่งงานของชาวยิว
So there is like the hidden ministry that really high in Jewish um, marriage that God really can show like how um, the relationship between Christ and church.
จะจะให้สอนเลยไหมฮะหรือว่าจะให้จะให้หยุดก่อนหยุดก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวพี่น้องไม่ได้กินข้าวนะครับเอเมนนะครับผมสามารถสอนได้อีกสองชั่วโมงนะครับอย่างสบายใจได้เรื่อยๆนะครับเอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับวันนี้ผมก็มาในหัวข้อที่เรื่องเป็นธรรมเนียมนี่แค่เทศกาลเดียวนะครับ
So this is just only one festival.
ผมจะเล่าให้หมดเลยนะครับ ว่าเทศกาลชาวยิวเป็นยังไงนะครับ เพื่อเราจะเห็นภาพฝ่ายวิญญาณวันนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราต้องกลับใจ
So like, and then I will share more with your festival that you can have a true understanding, and then you will know the truth of Bible, and you know that you need to repent.
ผมผมก็งงว่าทำไมต้องมีพยานสองคน
I also like, I don't understand why have two eyewitnesses.
ว้าวมันอยู่ในวัฒนธรรมชาวยิวหมดเลย
Wow, this is hidden in the Jewish
พี่น้อง
tradition.
พี่น้องเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้นะครับพอเราเข้าใจเราไม่ตัดชาวยิวออกไปนะครับเราอวยพรคนยิวสิ่งต่างๆนี้นะครับพอเราเข้าใจวัฒนธรรมของเขาทำให้เราเข้าใจพระวจนะมากขึ้น
Uh, you can see that when we really um, bless Is- Israel, and then we also will have an, more understanding in Bible.
นะครับเราจะได้ไม่ต้องเข้าใจสมมุติเราเป็นคนฝรั่งมาเรียนภาษาไทยนะครับอ๋อแล้วก็พูดบอกว่าคนนี้มาขิงมาขิงท่านนะครับฝรั่งก็ถามว่า ginger
It's like when the foreigner come to study Thai language, and then you might be be able to to use the word like uh, the meaning is ginger, but actually the, the, the meaning that you want to to deliver is something that you want to um,
พิธีกรไปเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดต่อได้นะครับแล้วท่านแล้วท่านก็เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับขิง
so you don't understand uh, what is about ginger.
นะครับ แล้วท่านจะเข้าใจคำว่าขิงได้ยังไงถ้าท่านไม่เป็นคนไทย
You will not understand um, ginger if you are not Thai people.
นะครับมันมันแปลว่าการแบบอวดคือเป็นการอวดเป็นการแบบ boasting ใช่ไหม
Mm, Boasting or show off.
แล้วใครมันจะไปรู้อะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่นนะครับเนี่ยผมยังเหลือเวลาใช้ให้คุ้มนะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่นอูฐลอดรูเข็ม
Or it's like the, the camel that go to um, the needle,
needle hole needle hole
needle hole.
นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่ามีการศึกษาเกี่ยวกับอูฐลอดรูเข็มจำนวนมาก
So there are many researchers that study how the, the camel will go through the, the needle hole.
คนบอกว่าคนร่ำรวยเป็นเหมือนอูฐลอดรูเข็ม
In the Bible said that um, the rich is like um, the camel go through the needle hole.
มีการแปลสามอย่างเลย
There is three interpretation.
และท่านจะไม่เข้าใจเลยท่านไม่ใช่คนยิว
And you won't understand if you are not Jew people.
คนทั่วๆไปจะตีความอย่างนี้
Uh, the normally people will interpret like this.
บอกว่าคนรวยไม่มีทางเข้าสวรรค์ได้
They say that uh, the rich people will, will never be able to go to heaven.
ต้องเป็นการอัศจรรย์เท่านั้น
Just will be the miracle happen only.
ก็เลยไม่ประกาศซะเลย
So they didn't um, share the gospel to the rich people.
แบบแบบที่สอง
But the second one
เขาบอกว่าที่ประตูเยรูซาเล็มเนี่ยมันจะมีที่เข้าสำหรับอูฐ
uh, is like in in Jerusalem will have um, the door of Carmel.
นะครับเรียกว่า needle hole เรียกว่ารูเข็ม
It's, oh, it's called the needle hole.
อูฐที่จะเข้าได้ต้องปลดสัมภาระลงให้หมด
Uh, the camel that can go through this door will need to leave all the stuff behind
เราต้องถ่อมใจลงถึงจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้
and need to be humble and like go down and then go through the door.
อันที่สาม
And the third one,
บอกว่าจริงๆคำว่าอูฐเนี่ยในในคำเดียวกันในภาษากรีกเนี่ยนะครับมันสามารถหมายถึงขนอูฐ
um, actually for the camel in the Greek word, it can mean the camel hair.
นะครับหมายความว่าการที่จะเอาขนอูฐที่เป็นเชือกขนอูฐเนี่ยสอยเข้าไปในเข็มเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
Or it mean that you, if you use the camel hair to, to, to sew or to go through the, the, the needle hole, you need to be like do bit by bit or just be gentle.
หมายว่าไงครับถ้าจะเอาคนคนมั่งมีมาเชื่อพระเจ้านะครับอย่า hardcore
Or if like if you want to share the gospel to the rich, you can't be like be very straightforward.
ต้องใจเย็นๆ
You need to like just do it bit by bit.
ถ้าใครตีความแบบแรกอย่างไม่เข้าใจวัฒนธรรมเลยคนรวยก็ไม่ต้องรอดกัน
If you some people that believe in the, the first interpretation that they won't share the gospel to the rich people and the rich people will never will have low chance to go to heaven.
ตีความแบบที่สองพอไหว
And the second one is can be accepted.
แต่แบบที่สามเนี่ยทำให้เราอดทนแล้วก็ใจเย็น
But the third one that is can help us to be um, able to bear with them and then just.
พี่น้องเห็นไหมเราเลยจำเป็นจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมชาวยิว
So this is the reason why we need to understand Jews' um, festival or uh, culture.
ครับพระเจ้าอวยพรนะครับ
May the Lord bless you.
อธิษฐานนะครับพระบิดาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เขาจะระวังระวัยและทิ้งความบาปทิ้งเขาจะอยู่ในเทศกาลสิบวันที่พระเจ้าจะลบจะใส่ชื่อเขาไปหนังสือเล่มไหนขอพระเจ้าทรงโปรดให้เขาเป็นที่พอพระทัยและถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระองค์ถูกจดชื่อลูกไว้ด้วยพระเจ้าค่ะอย่าให้ลูกถูกลบชื่อออกไปโดย liquid paper ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ลูกไม่โดนลบชื่อเลยให้ลูกชื่อนั้นอยู่ในหนังสือเล่มนั้นอย่างถาวรและขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาเราไปแผ่นดินสวรรค์อวยพรพี่น้องทุกคนอย่างมากมายในพระราชนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ